มาชี้แจงในสภาแล้วมันมีค่าใช้จ่ายคือกาไฟ โดย เทศบาลจะจ่ายฝ่ายเดียวมีพี่น้องเจ้าบ้านเจ้านาเนี่ยได้จ่วยจ่ายตัวเองนี่มันก็เลยเกิดเวทีนี้ขึ้นมาเพื่อให้ประชาคมเห็นก่อนนะครับให้พี่น้องเจ้าบ้านได้ตัดสินใจร่วมกันเพื่อมันจะมาได้ มาว่าให้กันไม่รู้นะครับเนาะนะก็เลยมาให้ตัดสินใจร่วมกันก่อนที่เขาจะ ลงมตินะครับ อันนี้ผมก็ขอมาชี้แจงแทนสภานะครับก็เลยสภาก็เลยมีมติว่าให้ประชาคมกันเนี่ยก่อนนะครับให้ประชาคมกันเนี่ยก่อน เพราะว่าเมื่อพี่น้องชาวบ้านได้อู้กันนะครับเพราะว่ามันจะมีการใช้จ่ายเนี่ยจากที่หู้จากที่เปิ่นทำไปแล้วนะครับ เครื่องสูบน้ำนะครับ ทำไปแล้วที่เปิ่นจ่ายกับไฟไว้แล้วเดือน200,000 ปลาย เพราะฉะนั้นที่หัวหน้าผินไทยโอกาสหัวหน้าผิน หัวหน้าไฟฟ้าจังหวัดพะเยานะครับที่นะเปิ่นได้ไปเกษียณแล้ว เปิ่น ได้มาฮือความมุ่งเขาน้อยว่าถ้ากาไฟมันเสี่ยงไปเนี่ยปัจจัยใจโซลาร์เซลล์ดีกันเนี่ยเปิดกันเลยเปิดขาหน้าเปิดเรียนน้อยฟ้าเปิดยังแนะนำนะครับนะ สภาหรือสทกับได้นิ่งนอนใจ มาได้เฉยนะครับแต่เรื่องมันมาได้มาโดยตรงหาสทหรือสภานะครับเข้าไปเทศบาล เปิดประชุมไปเมื่อวันที่11นี่นะครับมาได้ล่าจ้านะครับใจแว่มาได้ดึงซักอย่างนะครับมาได้ดึงไว้สักอย่างเลยก็เลย เกิดเวทีนี้ขึ้นมาเพื่อมาประชาคมขอมติกับพี่น้องชาวบ้านเพราะว่าพี่น้องชาวบ้านจะต้องเป็นผู้จ่ายร่วมตัวนะครับแล้วก็ไฟเดือน200,000 ปลายจะว่าให้หน่อย200,000 ปลายแต่ที่พื้นที่ใกล้เคียงอย่างนี้ได้รับมาแต่ว่าผม มันจะแต้มหมดต้องถามหัวหน้าพินว่าจะมันจะมีจริงก็อันเปิ่นมาแนะนำให้ใจโซลาร์เซลล์นะครับแล้วหัวหน้าถ้าเขาจะได้ช่วยตกไหลถึงเปิ่นคำนวณเราไหลแค่400 ปลายเนาะถึงแจ้ง300 ปลายบางคนมี10 ไร่20 ไร่100 ไร่ มันก็จะนัก นะผมก็เลยพ้องสภาแล้วก็ทีมบริหารก็เลยเข้าสภาโอ้กัน ว่าอันเพื่อพี่น้องชาวบ้านร่วมกันตัดสินใจดีกว่านี่นะครับ ร่วมกันตัดสินใจดีกว่าถ้ามีมติออกมาแล้วก็คือนั่นพี่น้องชาวบ้านตัดสินใจแล้ว ต้องยอมรับผลที่จะตุยมานะครับต้องยอมรับผลที่จะตุยมาทุกวันนี้งบประมาณ ที่มา บริหารโครงสร้างพื้นฐานของเทศบาลน่ะผมเข้ามาปีแรก กองทุกกองไปหมดแล้วเหลืองบประมาณที่จะมาบริหารโครงสร้างพื้นฐานแค่900,000 ปลาย ปีแล้ววันนี้ล้านปลายนะครับล้านปลายวันหน้าถ้าเกิดเราได้รับผิดชอบอันนี้ไปแหมก็คือมติของพี่น้องชาวบ้านแล้วนะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ไปแล้วนี่สภาจะยกมือหมดเลย พี่น้องมันมีมตินี่แหละครับสภามีไผ่คัดสักคนนะครับประชุมวันนั้นมีไผ่ว่าเลยว่าบ่เอานะครับมีไผ่ว่าเลยว่ามาเอา นะครับคือมาถามพี่น้องชาวบ้านก่อนถ้าวันนี้มติผ่านไปแล้ววันหน้าต้องหาผลติดตัวมาเทศบาลอาจจะเพิ่นจะของบส่งเสริมโดยตรงมาว่า ถ้าได้ลาจ้าเขาต้องจบปก ถ้ามาได้เขาก็ต้องจ่าย เดือน200,000ปลายปีหนึ่งอาจจะบาสูบทุก12 เดือนแต่ว่าอาจจะสูบ4 เดือน5 เดือน3 เดือนยามแรกเนาะอันนี้ก็เทศบาลจ่ายส่วน ผู้ใจน้ำช่วยกันจ่ายส่วนเพราะเพิ่นจะให้เป็นผู้ใจน้ำเป็นคนจัดการนะครับนำใจเทศบาลจัดการนะครับผู้ใจน้ำจะต้องรวมกลุ่มกันแล้วจัดการตามที่พ่อหลวงดมเพิ่นได้ไปนำดังแหมหน่วยหนึ่งเนาะไปสำรวจผู้ใจน้ำเป็นผู้จัดการนะครับต้องรวบรวมกัน จัดการกันนะครับแล้วเทศบาลจะมีส่วนช่วยน้อยนะครับส่วนช่วยที่เหลือจะน้อยเพื่อที่เหลือ <laughs> แล้วก็ งบประมาณส่วนนั้นถ้าวันหน้าถ้าเอาพัฒนาอย่างลาดจ้าไปมันก็ตามนั่นนะครับต้องยอมรับผลที่จะตุยมาตุยนะครับเนอะอันนี้ขอชี้แจงให้กับสภานะครับสภามากับหลายคนขอเป็นตัวแทนนะครับมันเป็นตัวแทนสภาชี้แจงเพราะว่ารู้สึกจะตกไปจำเลยว่าเพิ่น หมดแหวกหนองในเปอร์เซ็นต์หมดอะเพิ่นยังประชาคมกัน ข้างสีถ้อยทีเดียวนี่นะ ข้างสีถ้อยทีเดียว <laughs> แล้วก็ยังว่าที่ได้ยินมาพอดีย่างมาตั้งหลังพ่อหลวงเนี่ยพอทำตามหาเนาะเขาก็ได้ยินใส่พ่อหลวงอย่างผมว่าแล้วก็ เจ้าบ้านไผ่มาเขากำบาดควายตัวที่มันลืมมันถึงลืมไม่ใช่เคี้ยนแต่ <laughs> ฟังเลยว่าผมสบายใจนะครับขอชี้แจงไปใจได้แก้ตัวนะครับเพราะในสภามีไผ่ว่าเลยว่าเอานะครับมาผ่านมติตัวนี้แล้วก็โอเคก็เดี๋ยวประชุมยกมือ ก็ตามพี่น้องชาวบ้านว่าเลยครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตครับเดี๋ยวขอ ส่วนน้อยหน่อย
ครับ จากที่โดนพาดพิงหน่อยนะครับ
เดี๋ยว ขอได้ไหมเด้อเดี๋ยวผมขออนุญาต
เรียนท่านรองครับ
ครับ ขอแก้กรรมของท่านประธานขอแก้กรรมสทนะครับว่าเต้าที่ว่าเจ้าบ้านว่าไอ้นะ กรรมนี่นะคือเสียงต่อเสียงเนาะกับรถหนังอื่นบ่ได้ว่าดึกยังควายเหมือนใจนะ เพราะว่ามันกับพิธีตัวเก่าครับเพราะว่าตัวเก่าผู้ข่าวมาเนี่ย ตั้งปุ้นกระโจมตีมาเนาะแทนที่กะรีบประชุมนะพาจี้แจกให้เจ้าบ้านกันมาเดียวมันต้องพาจะอันเดอร์ต้องพาที่เดอร์แต่ใจว่าได้เนี่ยนะแล้วก็ขอผลครับเรื่องพลังงาน ไอ้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับถ้าเปลี่ยนไปได้นะท่านอย่าไปคิดว่ามี100,000 200,000นะครับปัจจัย คือไฟฟ้านี่บ่ได้ใจตึงวันบ่ได้ใจทุกปีทุกเดือนครับคืนมาบ้านเฮาเพียงแต่เสริมเพราะน้ำเฮาจะพูดเนี่ยยังชมประทานยังหลวงว่าที่เนี่ย มันมา2 วัน ปกติมัน6 วันมันจะคุยเนาะรอบนี้นะ มันไม่สองเหลี่ยมซีเขาก็ดึกขึ้นช่วยครับแล้วข้างหนึ่งมันจะวัดทุกวันนะครับเดือนหนึ่งข้างสองข้างเนาะเดือนหนึ่งสองข้าง มันจะไป ประกาศให้กาบันเจ้านาหัว กาไฟฟ้าเป็นแสนเป็นแสนนี่
มันปล่อยบด
การตกใจครับ มันตกใจ
เออแม่นแม่น
คือ ห้องจะว่ากับไฟฟ้าเสียงนักเสียงน้อยจะว่าครับเพราะว่าเต้าที่ผมเคยได้ไป อบรมเรื่องการตามชลประทานไฮโดรครับ เริ่มแรก ถ้ามีราคาห้างมาปุ๊บ กลุ่มชาวนาก็จะต้องเป็นตั้งเป็นกลุ่ม ด้วยการจัดเก็บ คนนี้กี่ไร่ เก็บเพื่อปีหน้าเป็น เป็นห้องว่าเป็นสหกรณ์เก็บเป็นเข้าก็ได้เก็บเป็นตั้งเป็นไร่เปิดมีของคุณเปิดครับ อันนั้นขอเพื่อประกาศให้ชาวนาเพราะผมต้องไปห่วงแล้วผมต้องไปกลัวนะครับว่าเป็นแสนสองแสนนะ มันมีทางแก้ครับไม่เดียวสมัยครับรัฐบาลไม่เดียวมันมีงบกลางงบอย่าง ถ้าเขาจ้างขอนะครับผู้นำเขาจ้างขอเนี่ย ผมว่าโอกาสเป๊ะครับขอบคุณครับ
ครับ ที่ ผมโดนพาดพิงไปนิดนึงท่านรองประธานอันนี้ที่ว่าพักภาระ สภาเอาจริงใจครับเพราะกฎหมายระเบียบข้อสั่งการหนังสือสั่งการโยนภาระให้ท่านนะครับก็จะตัวผมนะครับเพราะเป็น ระเบียบของทางเทศบาลว่าการจะรับ ทรัพย์สิน นะครับมาเป็นของเทศบาลโดยมีภาระผูกพันในการ ระเบียบของพัสดุนะครับจะต้องเข้าผ่านสภาเพื่อ สภาพิจารณามันจะเรื่องของ ฝ่ายบริหารตัดสินใจนะครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับในเรื่องที่ว่า สิพระเจ้า เปิดทำไปหมดแล้วเซ็นโอยูบอกมีเทศบาลไหนนะครับดีได้เซ็น บอกมีครับนี่ครับเป็นผู้ยืนยันครับเจ้าของโครงการนะครับยืนยันนะครับเพราะผมคุยกับท่านประธานตลอด ระยะเวลากำหนดทุกอย่าง ชลประทานกับผู้กำหนด ทำไมต้องให้ท่านกำหนดเพราะเพื่อจะพูดว่าระยะดำเนินการเนี่ย มันจะได้ตรงกัน ว่าจะได้คิดของเป็นว่าสเต็ปไหนเอาเลยโยนตรงเนี้ยที่ชลประทานกำหนดในการประชุมสภา ประชุมประชาคม คือท่านประธาน ได้ดำเนินการเพราะมันจะได้ล็อกเวลาเป็นโทษ การดำเนินการบัตรจ้าครับ อยู่ในกรอบนะครับก็ยังสั้นงบประมาณไถ่กับหู้ครับไถ่เป็นข้าราชการก็เลยดำเนินการ ตุลาพฤศจิกาธันวาถ้าไปเอางบประมาณที่ไหนครับจะได้แล้วครับมาค่าขาดตอบแทนต้องได้แล้วครับต้องไปยิบยืม เงินอื่นมาจ่ายก่อนอันนี้เป็นระเบียบทั่วไปนะครับคือระยะเวลาผมยืนยันว่า บาจ้าครับแล้วที่อื่น ที่ตลาดปลาแพงบ้านเรายังไม่ได้ทำเดียวอยู่ถ้าจะทำก็ทำร่วมกับเขาเนี่ยครับ หลังจากนี้ป้าถ้าว่าโอเค ที่ประชุม เอา แป๊บเดียวผมก็ทำหนังสือถึงประธานสภา นะครับเรียกสมาชิกมาประชุม วิสามัญเพราะว่าสามัญมาได้นะครับเพราะมันหมดสมัยไปแล้วต้องเป็นวิเปิดพิเศษนะครับเพื่อว่าคำว่าวิ เพื่อพิจารณาเรื่องนี้เอาถ้าเอา ผมก็ต้องไปทำ MOU ครับ 4 นายกด้วยกันนะครับสีทองเจริญราษฎร์ ประแพงบ้านเรานะครับพร้อมๆกันครับ มีบันทึกนะครับมีรูปภาพนะครับมันจะได้ทำการนี้เพราะว่าโครงการนี้มันจะต้องทำรวดเดียวกัน ถ้าเป็นตัวผมผมก็มีความตอบอยู่แล้วผมตัวผมเนี่ยผมเอา เพราะว่าผมคิดแล้วนอนคิดแล้วว่าถึงตอนนี้เราอาจจะไม่ได้ประโยชน์ของผมเพราะมันถึงว่าผมแต่อนาคตต่อยอด กับขอโครงการมาใหม่ ก็ยังอ่านหัวหน้าแนะนำเมื่อกี้แต่เราก็ต้องทำ ขออนุญาตเหมือนกันเพราะมันว่าอุทยานเขาขออนุญาตอุทยานป่าไม้เขาก็ขออนุญาตป่าไม้ ชลประทานเขาก็ต้องขออนุญาตใช่ไหมนี่คือระเบียบการปฏิบัติทั่วไปนะครับก็ขอให้ผมไม่ต้องได้ใจความคิดของตัวเองเลย ถ้าเอาไว้ข้างหน้าเพื่อไว้ประโยชน์ข้างหน้าครั้งนี้อาจจะได้น้อยไปน้อยครั้งนี้อาจจะไม่ได้เต็มที่ภาพพูดว่าเต็มที่ ก็เป็นอย่างเอาเพื่อไว้ข้างหน้า เราก็คิดไว้ข้างหน้าเหมือนกันนะครับคือเรื่องการใช้ใจนั้นเป็นเรื่องของรัฐของเทศบาลที่ต้องเขาห้องเจ้าหน้าที่ธุรการ เรื่องผมจะต้องไปเบิกงบประมาณให้เป็นหน้าที่ของเทศบาลนะครับ เรื่องการอุดหนุนการไฟฟ้าเนี่ย เทศบาลจะได้ออกครับช่วงแรกๆอาจจะยืมเงินของเทศบาลก่อนเพราะว่าระเบียบว่าภายในถ้าแบบมีใบเสร็จ ไฟฟ้าเป็นบ่เอาไฟฟ้าก็ต้องเอามีใบเสร็จเท่านั้น แล้วเขาข้างแรกใหม่ๆเขาจะมีใบเสร็จแล้วครับ เราก็ต้องนั่นหมายถึงว่าเทศบาลไม่ต้องจ่ายเอาก่อนสำรองเอาก่อนแต่ว่ามีปัญหาเดี๋ยวผมก็หาวิธีของผมครับก็มาทีมงานนะครับก็เพื่อจะได้ดุลพินิจเต็มที่เลยครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวค่าไฟเรื่องค่าไฟเอาใหม่นะครับเข้าใจผิดแล้ว ทั้งชาวบ้านแล้วก็เทศบาลนะครับ ผมเพิ่งไปประชุมที่ท้องถิ่นจังหวัดค่าไฟกฎหมายใหม่ชาวบ้านออกส่วนหนึ่งก็คือไม่กี่สตางค์ส่วนที่เหลือเป็นหน้าที่ของเทศบาลที่ต้องตั้งเบิกไปไม่ได้ใช้งบประจำของเทศบาล ทำขอเบิกไปที่ส่วนกลางนะครับ อันนี้ผอ.ดอนท้องถิ่นมาใหม่เพิ่งจะเจอกันเมื่อเดือนที่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าให้กลุ่มผู้ใช้น้ำรับผิดชอบค่าไฟทั้งหมดไม่ใช่กลุ่มผู้ใช้น้ำต้องรวมตังค์ไม่ใช่นะครับอันนี้เข้าใจใหม่อันนี้คือข้อมูลที่ถูกต้องนะครับกฎหมายใหม่เพิ่งไปประชุมมาเมื่อเดือนที่แล้ว บางกลุ่มผู้ใช้น้ำมีปัญหาในที่ประชุมถามว่าเครื่องพัง เครื่องพังทำยังไงเนี่ย โอนประธานโอนถ่ายมาให้ แล้วผมจะมีปัญญาซ่อมได้ไงโอนประธานไม่มาซ่อมผอ.ท้องถิ่นบอกในที่ประชุมเลยว่าเอ้ามันมีงบอุดหนุนทำไมอันเนี้ยทำได้คุณไม่รู้เองคุณไม่เบิกเองนะครับ อันนี้ก็เคสเดียวกันนะครับ ก็เลยในที่ประชุมวันนั้นชลประทานก็เลยฝากผอ.ท้องถิ่นไปว่าให้ไปกระจายข้อมูลตัวนี้ ให้ทุกท้องถิ่นรับทราบข้อมูลเพราะว่าแต่ละท้องถิ่นเพิ่งมาเจอเรื่องนี้ใหม่ๆนะครับยังไม่เคยเจอแต่ละที่ก็คือทำ ท้องถิ่นละเครื่องสองเครื่องเครื่องแรกเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าค่าไฟเอาตรงไหนนะครับอันนี้ชลประทานก็ฝากไปทางท้องถิ่นจังหวัดว่าให้กระจายข้อมูลตัวนี้ให้ท้องถิ่น แต่ละพื้นที่ด้วยนะครับอันนี้นะครับเขาเข้าใจตรงนี้เนาะอันนี้เป็น กฎหมายระเบียบ ล่าสุดนะครับ
เนาะครับ
ครับขออนุญาต เพิ่มเติมหน่อยครับเนาะ ก็ตะกี้เนาะต้องท่านรองประธานสภานะครับให้ว่านะครับซึ่งแต่นะครับสมาชิกสภานะครับเป็นตัวแทนของเจ้าบ้านทั้งหมดนะครับเนาะ อูแต่ เจ้าบ้านฝากผังไว้กับสมาชิกสภานายกนะครับไปดูแลเรื่องการความเป็นอยู่ของเจ้าบ้านนะครับ เจ้าบ้านเนี่ยกับเจ้าบ้านเนี่ยเป็นผู้ด้วยความจริงใจนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ผม ในฐานะที่ผมอยู่กับเจ้าบ้านมาเหมือน ผมเชื่อแน่ว่าเจ้าบ้านมีความจริงใจกับ สมาชิกสภานะครับกับนายกนะครับเปิ้นถึงไว้ใจท่านนะครับเข้าไปอยู่ในสภาเปิ้นเรียกท่านเข้าไป เปิ้นสามารถ เปิ้นคิดของเปิ้นว่าเปิ้น ฝากเนื้อฝากตัวฝากชีวิตไว้กับสภาไว้กับนายกนะครับดูแลความเป็นอยู่ของเปิ้นเปิ้นถึงไว้เนื้อเชื่อใจเรียกเข้าไปนะครับอันนี้ ผมขอเป็นตัวแทนของเจ้าบ้านเนาะนะครับเรื่องก้าวไทยนะครับผมเชื่อแน่ว่า บัจเจียงเป็นแสนๆนะครับเพราะอย่างนั้น เดี๋ยวหน้าชลประทานมา2 วันผมสูบวันหนึ่งอ่ะ ท่านเราคิดว่า มันจะเสี่ยงต่อไหนเนาะ จากเสี่ยงเขาสูบเป็นเดือนเป็นเดือนมันปัจจัยนะครับเขาสูบเฉพาะที่มันจำเป็นหนึ่งถ้าน้ำเขาบอกเพียงพอเขาถึงจะสูบสองมันแรงเขาถึงจะสูบไม่ใช่สูบขึ้นมาเพื่อโชว์ศักยภาพปัจจัยครับอันนี้เจ้าบ้านเปิ่นบอกได้คิดจะนั่นเปิ่นคิดมาเพื่อ เอามารองรับในที่มันแรง ในที่น้ำมันบอกเพียงพอเปิ่นถึงจะสูบครับอันนี้ผมขอเป็นตัวแทนของหมู่กลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับอันนี้พากด้วยนะครับเรื่องภัยไม่ต้องไปกลัวมันนะครับ เนาะผมต้องไปกลัวมันนะครับรัฐบาลเป็นช่วยนะครับปีนี้เป็นนี้จะช่วยไล่ละ2,000วันเนาะอันนี้ผมพากด้วยฝากชาวบ้านเราด้วยนะครับถ้าจะเอาเอาก็อยู่ที่ชาวบ้านนะครับเพราะฉะนั้นฝากตรงนี้ครับขอบคุณครับ
มันมาเข้าหูอู้กะ ผมมาฟังแล้วบัดเดียวนี้นะ มาเป็นหยังใจเย็นๆใจเขาคือสร้างแต่เมื่อไม่10 ปีอะ อันที่สร้างแล้วก็เป็นอนุสาวรีย์ไม่เหรอเนี่ยมาได้สักอย่างเนาะ ผมว่าสร้างเพื่อสร้างไปก่อนเถอะ อย่างเทศบาลเพื่อกันเนี่ยไปตามกฎตามระเบียบตามกฎหมายของเปิ้น นะครับถ้าสร้างไปแล้วเนี่ย เปิ้นจะได้บ่พอเปิ้นจะได้บ่ดูแลเฮา มันเป๋นหน้าตี้ใผหน้าตี้มันหรอ อย่างชลประทานมาวันนี้เนี่ย ก็หน้าตี้ของเปิ้นน่ะ เฮาจะไปเดือดร้อนมันนี่หยัง แม่นก่อ สตางค์เนี่ย ตี้เสี้ยงเป๋นแสนเป๋นแสนบ่ใจ้ มันสูงสุดนี่ผมว่า 120 บาทนะ มากื๊ดผ่อนี่นะ ใจ๋เย็นๆ อย่างป้อหลวงอู้ตะกี้ ใผอู้ตะกี้ว่า วันหน้าส่วนรัฐก็ตึงมาจ้วย ตังเทศบาลก็จะตึงตั้งงบไว้หื้อเฮาแล้ว แม่นก่อ เฮาจะไปกั๋วมันนี่หยัง ใจ๋เย็นๆ สร้างเลย ใจ๋เขาสร้างวันพูกซ้ำอะ ผมกั๋วมันได้สร้างจะมีแต๊ก่อนอะ บ่าเดี่ยวเนี้ย หมู่เฮาว่าอย่างไร มันจะมีแต๊ก่อนนะ ถ้าแต๊นี่ลองตบมือเขานะ เรื่องพลังไฟฟ้านี่ เขาได้กะ ใจ๋ซ่อนยงๆ อะ มันบ่ใจ้สักบาท แม่นก่อ อย่างอ้ายเปิ้นอู้ตะกี้เนี่ย ปอดเปิงใจ๋เน่อ จาวบ้านเสี้ยงสักบาทนี่เปิงใจ๋กะ อันนี้จาวบ้านเสี้ยงน้อยก็บ่เป๋นหยัง มันเสี้ยงน้อยเดียวนะ ใจ๋เย็นๆ ขอหื้อสร้างก่อนเต๊อะ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตน้อยนะครับ